สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิป พิเศษนะครับ สั้นๆยามว่างนะครับ ก็นำหลวงปู่ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงมาให้ท่านได้ชมนะครับ เป็นการศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ส่องเพิ่มเติมนะครับ ก็ได้ข้อสรุปว่า องค์นี้น่าจะเป็นทำขึ้นมาครั้งแรกนะครับ ยุคแรกของหลวงปู่นะครับ เพราะว่ายังมีปีกด้านข้างที่ไม่ได้ปั้นแบบเป็นรูป ไม่เหมือนกันนะฮะ ไม่ไม่ได้เป็นรูปทรงรูปร่างนะครับ ก็เป็นเหมือนหลังแบบนะครับ คือที่ได้เพิ่มเติมก็คือว่ามวลสาร กับเนื้อ ผงทาลัก อันนี้เป็นลักน้ำเกี้ยงนะฮะ น่าจะเป็นยุคแรกเพราะว่าใช้ลักน้ำเกี้ยง แต่มันอาจจะไม่มีความสวยงามหรืออะไรก็ตามหลวงปู่ได้เพิ่มเติมเข้ามาเป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่เรานิยมกันนะฮะ นะฮะ เนื้อผงก็เป็นเนื้อเดียวกันกับที่ลงทาลักนะครับ มีก้อนๆเหลืองๆขึ้นมานะฮะ คล้ายๆกับก้อนสีผึ้งนะฮะ ในองค์พระเท่าที่ผมส่องดูทั่วนะฮะ เป็นมวลสารเดียวกันทุกกระเบียดนิ้วเลยครับ แต่ลักษณะการทำ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบมานะครับ การทาลักก็จะเป็นขั้นตอนที่ซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง รุ่นนี้ก็จะ เป็นแบบพิมพ์แล้วก็ทาลงรักน้ำเกลี้ยงไว้ก็เป็นอันเสร็จสรรพนะครับ ก็เป็น มาให้ท่านได้ชม นะครับ อีกเที่ยวหนึ่งนะครับ แล้วก็มาบอกรายละเอียด อีกเที่ยวหนึ่ง ส่วนลงทาลักท่านก็ เป็นแบบเป็นรูปตุ๊กตาใช่ไหมฮะ แล้วก็ ทำให้แห้ง ให้แห้งก็มาลง ลงอะไร ลงชัน แล้วก็ขัดแต่งให้เรียบ แล้วก็ลง ชาดสีแดงนะครับ แล้วก็ทับด้วยลักดำอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า นั่นคือ ทาลักนะครับ นี่ข้อมูลจากพระชาวบ้านนะครับ พระจริงครับ เป็นแบบนี้ แต่บล็อกพาณิชย์เราก็ไม่ขอยุ่งยุ่งนะครับ ว่ามีการทำยังไง แต่ท่านก็ไปเทียบเองนะครับ ความเก่า นะครับ เนื้อมวลสาร พระ เป็นคลิปที่ชัดเจนที่สุดแล้วครับเจ้าของพระนี้ท่านก็ถ่ายได้ชัดมาก ไปถ่ายที่สตูดิโอครับ ทำให้เราเห็น มวลสารได้ละเอียดยิบ อ่าให้ละเอียดยิบเลยครับ นี่ครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง จะเรียกว่าตกทอดไหมไม่ต้องเรียกแบบนั้นดีกว่าครับเจ้าของพระก็เกิด สองพันสี่ร้อย หน่อยๆทั้งนั้นเลยครับ ที่ครอบครองพระมานี่ครับ คิดว่าทั้งคู่นะฮะส่วนของผมนี่ก็คือแน่นอน สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ครับท่านเกิด นะครับ ก็เป็นภาพของครอบครัวเขานั่นแหละครับ ไม่มีการตกทอดหรอกครับของครอบครัวเขานั่นแหละครับพูดง่ายๆนะครับอ่า ก็สรุปแล้วเป็นรักน้ำเกี้ยงนะฮะดูแล้วน่าเป็นรักน้ำเกี้ยงไม่ใช่ยางไม้ รักน้ำเกี้ยงส่วนอันนี้ก็ทารักครับ ก็เป็นเป็นเนื้อผงเดียวกันนะครับผงของปู่เอี่ยมเดียวกันเลยแต่ก็มาทำคนละแบบนะครับ อ่านี่ก็เป็นรูปตุ๊กตาแบบนี้ครับ นะครับก็ดูรักเมื่ออายุร้อยสองร้อยปีมันก็กระเทาะออกนะครับมันก็กระเทาะเป็นแผ่นแล้วก็จะเห็น ชาติ เห็น ที่ท่านทาไว้นะครับชันหรือยางไม้ที่ท่านทาไว้รอบแรกนะแล้วก็มาทาชาติแล้วก็ลงรักนะครับ ท่านก็เอาความเก่าไปดูครับท่านจะปลอมขึ้นมายังไงมันก็ไม่เหมือนของเก่าโบราณอยู่ดีครับ คือความเก่านี้ไม่สามารถปลอมได้ครับ แต่เขาพยายามทำให้เหมือนนะได้ครับแต่ถ้าคนดูของเก่าเป็นพวกนักโบราณวัตถุอะไรเงี้ย คนแก่ๆที่เขาเห็น หรือท่านก็ไปดูในพิพิธภัณฑ์ก็ได้ครับท่านก็จะเห็นเครื่องเขินลักเป็นยังไงท่านก็จะรู้หมดนะครับเก่าสองร้อยปีร้อยปีเขาก็มีโชว์ให้ท่านดู ท่านก็ไปเรียนรู้ดูนะครับ อ่านั่นคือของจริงครูที่บริสุทธิ์ใจไม่มีกิเลสนะครับท่านก็ไปเรียนดูแล้วท่านก็จะมาฟังนี่รู้เรื่อง ท่านก็จะแยกลักเป็น เครื่องเขินท่านก็ไปดูการทำเครื่องเขินใน YouTube นะครับใครก็หลอกท่านไม่ได้ครับเมื่อท่านรู้แล้ว หลอกท่านไม่ได้เลยครับ ว่าในยุคนั้นมีลักจีนมาไหมใครสั่งประเทศจีน ดูให้หมดครับเท่านี้ท่านใครก็หลอกท่านไม่ได้ครับ อ่าคลิปนี้สั้นๆครับก็สวัสดีครับนำมาให้ชมอีกครั้งครับสวัสดีครับ